คุยข่าว10 โมง
สวัสดีอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องหญิง สวัสดีครอบครัวคุยข่าวของเราทุกคนด้วยแบบอบอุ่นมากๆ วันนี้จันทร์สุดท้ายของปี 2558 แล้วปลื้มใจมาก
อืม ทำไมคะ
เพราะว่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านและก็ครอบครัวคุยข่าวของเราเหมือนเดิมนะครับ
อือหือ
ได้ไปสวดมนต์ข้ามปี วิถีไทยวิถีพุทธอานิสงส์สูงสุดร่วมสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศด้วยกัน
อืม
ที่พระอุโบสถกลางน้ำซึ่งเป็นมรดกธรรมของท่านปัญญานันทภิกขุนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
เราไปกันสบายๆอากาศเย็นๆเหลียงเลี้ยงเชงซิมเชงซิมแบบนี้
ค่ะ
อาจจะมีหมวกไปด้วยกันน้ำค้างหน่อยนึงสวมแจ็คเก็ตหน่อยนึงนะครับเพราะว่าลมเย็นๆ
อือหือ ช่วงนี้ลมเย็นใช่
สบายๆนะครับแล้วก็ได้ไปฟังธรรมะแล้วก็ได้ไปฟังเขาเรียกว่าพระวจนธรรมนะครับจากท่านอธิการบดีท่านพระอาจารย์พระพรหมบัณฑิตนะครับ
ค่ะ
ท่านอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีพระนักเทศน์ชื่อดังนะครับไปพูดคุยกันว่าเราจะใช้ชีวิตปีใหม่อย่างไรให้มีความสุข
อืม ค่ะ
และถึงธรรม เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้สวดมนต์ด้วยกันนะครับในบทพระปริตต่างๆโดยเฉพาะบารมี30ทัศ
อือหือ
ธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรชัยมงคลคาถา
โอ้บทสวดดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะอืม
แล้วก็ไปชมความงดงามอลังการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเต็มให้นะครับปีที่แล้วมีโขน
ค่ะ อือหือ
ปีนี้เราไปดูกันว่ามีการแสดงอะไรและก็สุดท้ายสุดเที่ยงคืนเราก็จะสวดชัยมงคลคาถาแล้วก็ได้ชมความงดงามตระการตาของพลุนะครับโอ้โหงดงามมาก
ค่ะ
เบื้องหลังเป็นพลุเบื้องหน้าเป็นฉากของพระอุโบสถกลางน้ำนะฮะงดงามที่สุดแล้วก็เป็นสิริมงคลรับปีใหม่กันนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
และปีนี้เด่นที่สุดคือทุกท่านที่ได้ไปก็จะได้รับของที่เป็นสิริมงคลและก็ได้ร่วมทำบุญอานิสงส์สูงสุดสร้างวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศด้วยกันก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
อืม
ได้ไปร่วมงานกันแล้วก็ไปร่วมบุญมหากุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่กันเอาล่ะแต่ก่อนจะไปตรงอื่นหญิงแวะไปไหนมา
ค่ะ อืม แวะไปไหนมาแวะไปเอาหนังสือเล่มนี้แหละ
<laughs> ทุกคนต้องไปเซเว่นอีเลฟเว่นข้างททบ. 5 เลยู
<laughs> ถ ก
เจอนะราศีธนูโอ้นี่ราศีนี้ไม่ใช่ราศีของหญิงแต่เป็นราศีของเดือนนี้
ใช่ เพราะว่าได้ข่าวว่าอาจารย์จะใจดี
<laughs> ใจดีก็ได้ก็เข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์แจกเลยใครเกิดในช่วง
ค่ะ
15 ธันวาถึง 13 มกราราศีธนูเข้ามาปั๊บ
อืม
แล้วก็ตอบคำถามอาจารย์ให้ได้ว่าแผ่นทองที่อาจารย์นำไปเบิกเนตร
ค่ะ
ที่องค์พระอุปคุตกลางน้ำเจดีย์เยเลพยาเนี่ย
อือหือ
เป็นแผ่นทองขององค์พระใด
อื พูดไปแล้วด้วยแทบจะไม่ต้องคิดเดาอะไรกันเลยทีเดียว
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเรียนเชิญเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับกับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันจันทร์ได้9ดาบ9เหรียญแล้วก็เจ้าชายดาบ
เริ่มเลย
ก็หมายถึงองค์พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นวันจันทร์ในสัปดาห์นี้สุดท้ายของปีเนี่ยกลายเป็นวันแห่งความสำเร็จนะฮะถ้ามีโอกาสสวดหลิโอมคเนศชัยนามนมัตโอมศรีคเนสายะนะมัชชะโอมศรีคเนสายะนะมาหาขอบารมีขององค์พระพิฆเนศพระผู้เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาพระผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ตัวเราเอ่ยชื่อด้วยประสบความสำเร็จแล้วคิดอะไรก็คิดไปเลยอย่างอาจารย์เนี่ยพอเข้ามาที่ททบ5ก็จะต้องกราบขอพรที่องค์พระพิฆเนศกับท่านท้าวมหาพรหมนะฮะทุกครั้งงานเด่นเกี่ยวกับเรื่องบันเทิง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
communication การติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับศิลปินดารานักร้องนักแสดงสถาปนิกวิศวกรโยธาโอ้โหดีมากนะฮะโดดเด่นเป็นที่สุดอีกเรื่องหนึ่งคือเขาบอกจะได้รับอัญมณีหรือของขวัญที่ถูกใจโดยไม่คาดฝันนี่นะฮะ9เหรียญกับ9ดาบแต่ต้องระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของความดัน
อืม เยอะอืม อือหือ ค่ะ
เส้นเลือดแล้วก็9เหรียญเขาบอกว่าผู้หญิงสูงศักดิ์หรือว่าผู้หญิงที่ เป็นเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาจะให้การส่งเสริมสนับสนุนดีผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัดโปร่งและผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้สำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์แน่นอนสวดอิระชาคตะระสาทั้งหมด15จบการบริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัด
อือหือ รักษา
นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะครับเราไปวันอังคารกันครับสำหรับคุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่เจ้าหญิงไพ่ผู้วิเศษแล้วก็สองดาบเจ้าหญิงบอกว่าบริวารนำโชคมาให้เป็นผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัดผู้ชายผิวสองสีรูปร่างเจ้าเนื้อนะครับแล้วก็ผู้วิเศษบอกว่ามีลาภลอยฟุกๆแน่คุณที่เกิดวันอังคารในช่วง
อืม ค่ะ อืม
ปลายปีแบบนี้นะฮะมีลาภลอยมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการเสี่ยงมีการขยับขยายและการลงทุนเด่นเป็นที่สุด
ค่ะ
การลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้าจิวเวลรี่การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสวยงามเครื่องประดับต่างๆช่วงนี้เด่นมากสวดติหังจะโตโรทีนังทั้งหมด8จบแล้วก็ถ้ามีโอกาสสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าด้วยอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับเราไปวันต่อไปวันพุธครับคุณที่เกิดวันพุธต้องระมัดระวังของหาย
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ พุธค่ะ อืม
และต้องตัดสินใจในเรื่องความรักเอาละช่วงปลายปีแบบนี้ต้องตัดสินใจแล้ว
เพื่อการเริ่มต้นใหม่ไง
ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชีวิตนะครับเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ
Mix Happiness มีเรื่องต้องตัดสินใจแล้วต้องเดินไปข้างหน้าต้องถามหัวใจของตัวเองแล้วนะครับว่าจะตัดสินใจไปทางไหน Mix Happiness แปลว่ามีความสุข
ค่ะ
9ถ้วยบอกว่ายังจะมีโชคดีจากครอบครัวอีกด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนและการงานประสบผลสำเร็จโดยมีเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างดี ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหายส่วนเรื่องของสุขภาพจะดีขึ้นแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสสวดบทโพชฌังคปริตนะครับแล้วก็บทที่สำคัญก็คือปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด17จบสำหรับพุธกลางวันครับพุธปันทูธรรมวคะทั้งหมด12จบสำหรับวันพุธกลางคืนส่วนใครที่เดินทางท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ที่นครพนม
ค่ะ อืม ค่ะ
วันพุธก็กราบที่พระธาตุมหาชัยอำเภอปลาปากนะครับแล้วก็กราบองค์หลวงปู่คำพันธ์โคสาปัญโยได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันพุธกลางคืนก็พระธาตุมรุกขนครนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเช่นเดียวกันแล้วไปวันพฤหัสบดีกันครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีเด่นมากกับไพ่ราชาคทาอันนี้ผู้ใหญ่ส่งเสริมเป็นผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดและผู้ชายขาวเจ้าเนื้อส่งเสริมดี
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
การค้าขายได้3ถ้วยคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีเขาบอกว่าช่วงปีใหม่บางคนอาจจะต้องไปเที่ยวกันไป อยู่กับครอบครัวแต่เขาอาจจะต้องมีการค้าขายมีการทำงานด้วยแต่ครอบครัวให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนดี3ถ้วยแปลว่า
อืม
overflowing การค้าขายก็ดีครอบครัวก็มีความสุข ผู้ใหญ่ก็ส่งเสริม
อ่า
นี่ได้ราชาคาถา1เหรียญการลงทุนใหม่ๆยังสำเร็จเรียกว่าเที่ยวด้วยยังได้เงินด้วยอีก
อืม
มีใครเกิดวันพฤหัสบดีไหมที่บ้านของหญิง
ลูกสาว
อ๋อน้องพราวเดอร์แสดงว่าน้องพราวจะมีเกณฑ์เดินทางแล้วยังได้เงินใช้ด้วยมีไหม
พราวเดอร์ <laughs> ไปจริงๆด้วย
ที่นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
อ่าเขาจะไปกับคุณพ่อเขาไงมีคอนเสิร์ตที่สังขบุรี
เอาไปไหน อ๋อคุณลิฟสุพจน์จันเจริญ่มีคอนเสิร์ตที่สังขะ
อ่าใช ใช่คือน้องพราวจะได้เที่ยวแล้วก็จะได้เอาตังค์คุณพ่อมาเก็บ
แสดงว่าคุณพ่อได้เงิน อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้เรียกว่าไปทั้งได้งานได้เงินด้วยนะฮะก็ติดตามกันคอนเสิร์ตที่สังขบุรีวันที่เท่าไหร่เอ่ย
ใช่ใช่ อืม วันที่31 ธันวาค่ะ
วันที่โอ้คอนเสิร์ตส่งท้ายปีต้อนรับปีส่ง่ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับก็ไปวังน้อยก่อน
ปีเก่าใช ถูกต้อง
แล้วก็ไปสังขะต่อดีไหมใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะมีความสุขดีนะครับอันนี้สบายๆอันนี้วันพฤหัสบดีได้เที่ยวด้วยได้เงินด้วยได้งานด้วยแล้วยังได้ทำงานด้วยนะได้หลายอย่างก็เป็น
ฮะ <laughs> อ่า ใช่ค่ะ อืม
overflowing หมายถึงความสุขนะฮะแล้วก็หมายถึงแต่ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารกระเพาะอาหารลำไส้นิดนึงเพราะฉะนั้นก็ดูแลกันด้วยนะครับถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด19จบและองค์พระธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าเป็นพระธาตุประจำวันพฤหัสบดีครับไปวันศุกร์กัน
ค่ะ ค่ะ
คนที่เกิดวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่1คาถาไพ่ราชินีถ้วยแล้วก็ไพ่วงล้อโชคนะฮะไพ่วงล้อโชคโอ้วันศุกร์ดีมากหมายถึงว่ามีโชคดีการทั้งในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสี่ยง
อืม
ราชินีถ้วยผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อนะฮะวงเล็บเจ้าเนื้อมากๆนำโชคที่ดีมาให้แล้วก็คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังที่สุดเลยคือเรื่องของ
อืมอืม อะไรอะ
น้ำหนักตัว
<laughs> ถูก
วันศุกร์มาริลาบาซิเลียนอาจารย์จำได้เลยไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
แหม อ่า
บอกซิ เธอจะบอกซิเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังระวัดระวังเรื่องอาหารการกินแต่สบายแล้วอาจารย์คฑา
อืม ทำไมคะอาจารย์
ดูซะก่อนสลิมมิ่งพัดกับคีลาคีล่าช่วยได้นี่
เพราะฉะนั้นต้องจัดไปด้วยเหมือนกัน
หันซ้ายหันขวาให้ดูด้วย
เออ
หนึ่งคฑาบอกว่าจะมีชื่อเสียงหรือว่าจะได้รับงานใหม่ๆเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมนิดหนึ่งถ้ามีโอกาสคุณที่เกิดวันศุกร์ก็สวดพระคาถาวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบองค์พระธาตุเท่าเทนริมน้ำโขงนะครับอำเภอเท่าเทนจังหวัดนครพนมเป็นพระธาตุประจำวันศุกร์สวดบารมี30ทัศเพิ่มพลังให้กับตัวเราด้วยแล้วไปวันเสาร์กันครับคุณที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่6เหรียญคู่รักและราชาเหรียญอิจฉาที่สุดคนวันเสาร์
อืมยังไงคะอาจารย์
The Lover แปลว่ามีโชคดีเกี่ยวกับความรัก Old Man แปลว่าจะได้คนรักที่มีความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็มีอายุมากกว่าเรา6เหรียญแปลว่าการเงินมีสภาพคล่องเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา
อืม
ถึงไม่เหลือเก็บแต่ว่าได้ใช้เงิน
พอดีอ่า
ได้พอดีกัน
ค่ะ
อย่างเราก็เหมือนกันนะฮะเช่น อาจจะใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยแต่หมายถึงเราก็ได้แลกรับความสุขเข้ามา
อืม
คุณที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสเดินทางทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศมี8ทิศ4ทิศนี้โดดเด่นกับตัวเราเป็นที่สุดบางคนหลายท่านถามอาจารย์คฑาชวนเที่ยวตลอดเลยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าการเที่ยวเนี่ยเป็นการไปเอาพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิต แล้วก็ที่สำคัญคุณที่เกิดวันเสาร์ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าได้พลังของดาวเม็กอ้วกคือดาวก้าวข้ามทางเดินให้ไปเที่ยวในที่ที่ยังไม่เคยไป
อือฮึ
ไปนอนยังที่ไม่เคยนอนไปกินในที่ที่ไม่เคยกินแต่ช่วยกรุณาไปนอนกับคนที่เคยนอนแล้ว
อืม
อย่าไปเปลี่ยนคนนอนเดี๋ยวมีปัญหาได้วุฒิเข้าใจไหมนะเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้เนี่ยจะไปเที่ยวไหนก็ชวนคนเดิมไปด้วยคนที่อยู่ข้างกายเราทุกข์กับเราสุขกับเรามาตลอด
ค่ะ <laughs> อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปต่อไปวันอาทิตย์นะฮะ
วันอาทิตย์ค่ะ
คุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่9ถ้วยนะฮะราชินีพระจันทร์แล้วก็ฤาษี
อือฮึ
ฤาษีนี่แปลว่าคุณที่เกิดวันอาทิตย์นี่น่ารักมาก แสดงว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกับอาจารย์
ทำไมคะอืม
วิถีไทยวิถีพุทธเนี่ย อานิสงส์สูงสุดร่วมสร้างวัดกับอาจารย์กับมหาจุฬาด้วยเพราะว่าได้ไพ่ฤาษีกับราชินีพระจันทร์ท่ามกลางความสนุกสนานลื่นเริงคุณที่เกิดวันอาทิตย์จะรู้สึกว่าอยากจะยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อาจจะมีเกณฑ์การสวดมนต์ไหว้พระอาจจะชวนแฟนไปหรือหมายถึงว่าอาจจะไปทำบุญแล้วก็เลี้ยงฉลองได้9 ถ้วยบอกว่าจะมีโชคดีจาก
อือฮึ อืม
ลูกหรือบริวาร แล้วก็การงานที่เด่นคือการงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม และเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารธุรกิจต่างๆ
อืม
เด่นมากระมัดระวังเล็กๆ เกี่ยวข้องกับสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านอันนี้ไม่ต้องระวังตัวเอง
อืม
แต่ต้องดูแลผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะฮะก็ถามไถ่ทุกสุขกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมพาท่านไปเดินทางท่องเที่ยวนะฮะบางทีเราแบ่งเวลาให้กับคนรักจนลืมไปว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ของเราก็ต้องการเวลาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อย่างอาจารย์ไปไหนพาไปด้วยหมดเลย เอาล่ะนะฮะนี่คือวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสสวดอวิสุนุสานุติทั้งหมด 6 จบนะครับ แล้วอาจารย์ก็ขออนุญาตเลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ขอให้ครอบครัวคุยข่าว 10 โมงทุกท่านมีความสุขนึกสิ่งใดสมปรารถนารุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นด้วยนะโมพุทธายะ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงด้วยเหมือนกันสวัสดีปีใหม่อาจารย์นะคะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ